สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับบอยการันตีนะครับช่อง YouTube นะครับผม วันนี้เรามาดูนะครับ ไอสวิงนะครับผมเครื่องดีนะครับรถเดิมนะครับ วิ่งดีนะครับคันนี้นะครับ ชุดชุดสีเดิมนะครับ สนใจสอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง แปด นะครับดูรถอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถเดิมนะครับผมยังไม่ได้ย้อมแมวนะครับรถเดิมๆเลยพี่นะ สำหรับท่านใดที่เอาไปใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่อง นะครับเบานิ่ง สวยนะครับตอนนี้เดิม